แคปชั่นคำคมวัยทีนจ้า โถ กูคิดว่าจะแน่ ยังขอเงินแม่อยู่นี่หว่า วายวายอกหักอย่านาน เดี๋ยวคานจะถามหา เป็นเด็กอย่าห้าว หุงข้าวเป็นยัง อุ๊ย อย่าเรียกตัวเองว่าเด็กเกรียน ถ้ายังขอตังค์แม่เรียนอยู่ ชอบทำตัวกร่าง เดี๋ยวมึงได้ไปตาสว่างในโรงบาล ตัวโตเท่าควาย หัวสมองอย่างกับเด็กอนุบาล เป็นผู้หญิงเรียบร้อย นั่งพับเพียบดื่มเหล้า เรียนให้จบแล้วค่อยแชทมาหาพี่ ไม่เคยคิดจะสร้างศัตรู แต่ก็พร้อมจะสู้ถ้าโดนทำร้าย คนอกหักเขาขึ้นสถานะเศร้า ส่วนเราขี้เมาเช็คอินร้านเหล้าจ้า ถ้าผิดแล้วแก้ไข เขาเรียกว่าปรับปรุง ถ้าผิดแล้วทำต่อไป เขาเรียกว่าสันดาน อย่ามาห้าวกับพี่ เงินในบัญชีมีเท่าไหร่ วายวายวายคุยกับเขาทุกวัน ความสัมพันธ์ไม่มี ไอ้ยะ โซดายังมีฟอง แล้วคนที่เราแอบมองเมื่อไหร่จะมีใจ รักที่เราก่อ ฝากเขาสานต่อให้ด้วยนะ Oh no อย่าไปเชื่อคำว่ารักในโลกออนไลน์ เพราะมันสร้างควายมาแล้วหลายตัว จะให้ยืมแฟนดีๆ หรือจะให้ยืมเงิน เป็นพวกสายเปย์โดนเทได้ไงวะ บททดสอบความสำเร็จคืออุปสรรค บททดสอบความรักคือความจริงใจจ้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้หนูด้วยนะคะ